ครับดีครับเจครับพี่ มีทุกตัวเลย
บ้านเนี่ยพี่
ขอบครับดิวเนี่ยเจ เจครับ ร้อน
เมื่อกี้นี้ครับ
โอ้โชคดีมากเลย ไหนขอดูข้างหลังหนะครับอ๋อเสื้อ
เสื้อบอลเมื่อกี้เนี่ยครับ
เสื้อเสื้อ ที่ไปจีนมาเนี่ยกลับมาเมื่อกี้ให้เลย
ให้เลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพหน่อยนะ กี่ตัวครับน้อง
มีเยอะแต่เอามาไม่หมด
อ๋อ นี่นี่มาให้ใครเซ็น
ให้พี่เจ
คนเดียวเลย
คนเดียว
กี่ตัวเนี่ย
หลายอยู่ครับ
อะไรฮะ
มีเยอะ
อ๋อนี่ก็คือมีทั้งเสื้อเทโลแล้วก็อันนี้
ว่า ว่าจะเก็บไปครบทุกปีครับ
ยิม อะไรนะ
จะเก็บไปครบทุกปีเลย
ทุกปี
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ตามอยู่ครับ
อันนี้ก็คิงครับ
จริงครับ
ไหนโชว์ข้างหน้าหน่อยครับข้างหน้า มีตัวอื่นมีตัวอื่นอีกไหม
มีครับ
อันนี้เหรออันนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับอันนี้เทโลตอนดาวรุ่งครับ
ตอนเป็นดาวรุ่งอยู่
ครับเบอร์สิบ
อ๋อ
ตัวนี้เลยข้างหลัง
อืม
อันนี้ก็
นี่ไหม นี่ปีไหน
อันนี้ปี สองพันสิบครับ
สองพันสิบ
ชุดแรกเจติดทีมชาติ
อ๋ออ๋อนี่นี่รุ่นแรกที่เจติดทีมชาติเลย
สามแปดครับใช่
อ๋อ อ๋อที่เจติดทีมชาติครั้งแรกนี่ใส่เบอร์สามแปดเหรอ
ใส่เบอร์สิบมั้งครับดาวรุ่งอันนี้ชุดใหญ่น่าจะเป็น ชุดใหญ่ครับสามแปด
สามแปด อ๋อเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเจใส่เบอร์สามแปด คือติดทีมชาติแรกๆเลย
ชุดใหญ่ติดคิงครับ ใส่เบอร์ยี่สิบสองสีแดง
อืมแต่นี่อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น ยูสิบเก้า ยี่สิบไปแล้ว
อืม
จำไม่ได้
มีมีตัวอื่นไหม
นี่ เมืองทองครับ
อันนี้
สองพันสิบหก
เมืองทอง
ครับ
ฮะ
อันนี้เทโลปีสองพันสิบสอง อันนี้ยังไม่ได้ติดเบอร์ อันนี้ ปีแรกที่ขึ้นชุดใหญ่เทโลครับ
ปีแรกที่ขึ้นชุดใหญ่เทโลอ่า
อันนี้ปีสองพันสาม
สองพันสิบสาม
ครับ
อืมโอ้คุ้มค่าเลยครับ
หมดแล้วครับไม่ได้เอามาเยอะครับ
โอ้ อ๋อยังมีอีกเยอะเหรอ
ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ